สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสต์ขนาด แปด เซนแล้วหมอให้ฉีดยารักษา แต่ผ่าตัดให้ไม่ได้ ปล่อยไว้มันจะเป็นอันตรายไหมคะ คำตอบก็คือ ถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะครับ ขนาด แปด เซน ปกติแล้วต้องผ่าตัดเอาซีสต์ออกนะครับ หรือผ่าตัดเอารังไข่ออก เพราะว่าขนาด แปด เซนนี่โดยส่วนใหญ่แล้วจะฉีดยารักษาหรือว่ากินยารักษาเนี่ยให้หายเลยเนี่ยยากนะครับ แต่ว่าให้ขนาดยุบเล็กลงก่อน ก่อนที่จะผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณหมอสูที่รักษาอยู่นะครับ ว่าจะรักษาแบบไหนนะครับ อย่างในเคสนี้นะครับ หมอคิดว่าคุณหมอสูที่รักษาเนี่ยคงอยากจะให้ฉีดยาก่อนนะครับ เพื่อให้ขนาดซิสมันเล็กลง เพื่อจะได้ผ่าตัดได้นะครับ วิธีการผ่าตัดในปัจจุบันนี้ก็อาจจะผ่าตัดแบบสองกล้องก็ได้ครับ จะได้มีแผลเล็กฟื้นตัวไวนะครับ ถ้าผ่าตัดแบบแปดเซนก็ต้องผ่าแบบ ปกติครับ ซึ่งแผลจะใหญ่ แล้วผ่าตัดสองกล้องก็ยากด้วยนะครับ ส่วนว่าที่ปล่อยทิ้งไว้จะอันตรายไหม ในคำถามนี้นะครับ หมอยงคิดว่ายังไม่อันตรายครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆครับ เป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็จริงเนี่ย แต่คุณหมอฉีดยารักษาอยู่ครับ ปกติแล้วเวลาฉีดยารักษาไปเนี่ย ตัวซีสต์ที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ย มันจะฝ่อเล็กลงเล็กลงได้นะครับ ซึ่งมันไม่อันตรายครับ สิ่งที่หมอเป็นห่วงอันตรายก็คือกลัวว่าซีสต์มันจะแตกหรือซีสต์มันบิดขั้ว นะครับ มีสองอย่าง ถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นเช่น อาจจะไปยกของหนักนะครับ หรือว่าบิดเอี้ยวตัวรุนแรงครับ หรือได้รับอุบัติเหตุกระแทกที่หน้าท้อง อุบัติเหตุกระทันหัน ก็จะเกิดกรณีที่บอกว่าซีสต์แตกหรือว่าซีสต์บิดขั้วก็ได้นะครับ ถ้ามีอาการแบบนั้นเนี่ยคนไข้จะมีอาการปวดท้องน้อยมากครับ ไปพบคุณหมอสูเพื่อให้รักษาฉุกเฉินด่วนได้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ และช็อกโกแลตซีสต์นะครับ เป็นเยื่อบุโพรงมดลูก คือเลือดของในเยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่ที่รังไข่นะครับ ทำให้ตัวรังไข่เนี่ยมีเลือดออกอยู่ข้างใน แต่ว่าเลือดออกไม่ได้ พอเลือดมันเก่าค้างอยู่นานๆก็เลยกลายเป็นช็อกโกแลตนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่มะเร็งนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ วิธีการผ่าตัดในเคสนี้นะครับ หมอยงคิดว่าคุณหมอคงฉีดยาก่อนเพื่อให้ก้อนเล็กลง เสร็จแล้วก็อาจจะผ่าตัดสองกล้องครับ เข้าไปเลาะซีสต์ออกเพื่อจะรักษาซีสต์ช็อกโกแลตอันนี้ให้หายได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของสุขภาพเพศหญิง สุขภาพเพศชาย ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ ทิ้งคำถามไว้แล้วหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ